กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะพบกับการติดตามการรายงานสถานการณ์นะคะวันนี้ไปเริ่มกันที่ตัวเลขสถานการณ์โลกนะคะประเทศไทยวันนี้จัดเป็นอันดับที่60นะคะยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกเกิน187ล้านค่ะสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำกับทุกท่านก็คือยอดผู้ติดเชื้อของกลุ่มประเทศที่ได้รับการฉีดวัคซีนค่อนข้างสูงเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสประเทศแถบยุโรปต่างๆนะคะจะเห็นได้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อยังมีรายงานค่อนข้างสูงทีเดียว ยกตัวอย่างนะคะอเมริการายงานผู้ติดเชื้อ 6,000 กว่ารายแต่วงเล็บสีแดงตัวเลขข้างหลังมีผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิต27รายซึ่งสหรัฐอเมริกาก็รายงานด้วยค่ะว่าในกลุ่มนี้เนี่ยเกิน 90% นะคะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ประเทศฝรั่งเศสมีรายงาน 4,200 กว่ารายมียอดผู้เสียชีวิตวงเล็บสีแดงข้างหลัง 4 รายเช่นเดียวกันกับ UK หรือสหราชอาณาจักรประเทศอังกฤษนะคะตัวเลขวันนี้ 31,000 กว่าแต่ว่ายอดผู้เสียชีวิต 26 รายนะคะอิตาลีเองติดเชื้อ 1,391 และมียอดผู้เสียชีวิต 7 รายค่ะ ตัวเลขการติดเชื้อ เพื่อนบ้านนะคะวันนี้ก็ยังคงมีตัวเลขที่สูงอย่างต่อเนื่องมาเลเซียวันนี้ขึ้นไป 9,000 กว่านะคะเมียนมา 3,461 แล้วก็เกาหลีใต้นะคะ 1,324 เวียดนามวันนี้ขึ้นไป 1,953 กัมพูชา 981 ก็ยังเป็นตัวเลขที่ขยับขึ้นสูงกันทั้งภูมิภาคนะคะก็เป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นค่ะ บ้านเราวันนี้นะคะรายงานผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 8,656 รายมีรายงานผู้เสียชีวิต 80 คนนะคะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้ 316,164 รายผู้เสียชีวิตสะสมรวม 2,697 คนนะคะคิดเป็น 0.85% ตอนนี้ผู้ที่ยังรักษาตัวนะคะมี 90,578 รายในจำนวนนี้นะคะมีอาการหนัก 2,895 รายจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 747 รายค่ะถ้าไปดูแยกตามพื้นที่ที่มีการรายงานผู้ติดเชื้อจะเห็นว่าสัดส่วนของกทมและปริมณฑลวันนี้ 4,420 ยังถือได้ว่าเป็นตัวเลขใหญ่สุดนะคะแต่จะสะท้อนให้เห็นว่าจังหวัดอื่นๆ 67 จังหวัดที่เมื่อแยกจังหวัดทางภาคใต้ออกไปเป็นสีส้มแล้วเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างขยับตามสูงขึ้นค่ะวันนี้ 3,450 รายจังหวัดทางภาคใต้รวมกัน 4 จังหวัดที่อยู่ใน พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ689 รายค่ะ ไปดูรายละเอียดผู้เสียชีวิตที่รายงานวันนี้นะคะตัวเลขยังคงสูงอย่างต่อเนื่องเลยจะเห็นได้ว่ากทมนะคะยังเป็นตัวเลขที่สูงสุดค่ะ44รายจากนั้นก็จะมีสมุทรปราการปทุมธานีสมุทรสาครและรวมทั้งจังหวัดทางภาคใต้นะคะก็คือปัตตานียะลาสงขลาและบวกมีกำแพงเพชรวันนี้รายงานผู้เสียชีวิต2รายจึงเป็นที่มาให้มีการปรับพื้นที่สีนะคะที่ทุกท่านได้ติดตามไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็มีการบังคับใช้ตั้งแต่ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาในแง่ของการเดินทางข้ามพื้นที่รวมทั้งมาตรการล็อกดาวน์และการกำหนดเวลาออกนอกเคหสถานก็บังคับใช้วันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะจากการรายงานของกรมควบคุมโรคสถานการณ์ผู้ที่เสียชีวิตยังคงอยู่ในกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังนะคะความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคไตโรคไขมันในเลือดสูงที่เราจะเรียกรวมๆเป็น7กลุ่มโรคนะคะแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปอย่างที่แสดงในภาพนี้นะคะก็คือผู้ที่เสียชีวิตวันนี้เนี่ยค่ากลางอายุยังอยู่ที่66ก็ถือได้ว่าสูงทีเดียวผู้ที่เสียชีวิตวันนี้รายงานอายุสูงสุด94ปีค่ะและวันนอนโรงพยาบาลตั้งแต่เริ่ม ทราบผลการติดเชื้อจนถึงวันเสียชีวิตสูงสุดวันนี้คือ61วันและมีผู้ที่ตั้งครรภ์28สัปดาห์นะคะก็คือ7เดือนวันนี้เสียชีวิตด้วยนะคะ วันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อที่เดินทางจากต่างประเทศรวม24รายค่ะมีการเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาตินะคะจากทางภาคใต้4รายตอนนี้เนี่ยมีการตรวจพบการติดเชื้อตั้งแต่วันแรกนะคะแล้วก็ไม่มีอาการด้วยนะคะตอนนี้เข้าอยู่ที่สถานกักกันที่รัฐจัดให้ที่จังหวัดปัตตานีในส่วนของผู้ที่เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมาวันนี้มี10รายด้วยกันนะคะโดยมี1รายที่เดินทางถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็อีก7รายเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาติอย่างผิดกฎหมายเป็นชาวไทยนะคะอีก2รายที่เป็นชาวเมียนมามีการรายงานผู้ติดเชื้อนี้นะคะเป็นการเดินทางมาเข้าโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็นำมารายงานในนี้ด้วยค่ะ ยอด10จังหวัดผู้ติดเชื้อที่รายงานสูงสุดวันนี้กทมนะคะจะเห็นตัวเลข 2,399 ซึ่งทำให้วันนี้นะคะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการปรับมาตรการการดูแลผู้ติดเชื้อในกทมแล้วก็บวกกับปริมณฑลด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดนำเสนอ ไปดูตลาดในส่วนของคลัสเตอร์ใหม่ที่รายงานใน จังหวัดปริมณฑลและรวมทั้งจังหวัดอื่นๆนิดนึงค่ะชลบุรีนะคะวันนี้มีรายงานคลัสเตอร์ใหม่ที่ตลาดสดรัตนากรนะคะปทุมธานีลำลูกกาวันนี้คลัสเตอร์ใหม่เป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์แก๊สแล้วก็คลัสเตอร์โรงเรียนมารากัสนะคะตอนนี้ยังมีรายงานอย่างต่อเนื่องค่ะแม้ว่าตัวเลขจะเล็กลงวันนี้เพิ่มอีกบวก8รายนะคะแต่ว่าสะท้อนให้เห็นว่าคลัสเตอร์นี้เนี่ยตัวเลขเพิ่มขึ้นไปจนถึง 1,047 รายแล้วนะคะแล้วก็มีการแพร่กระจายไปยัง 12 จังหวัดในภาคใต้คลัสเตอร์ใหม่ของสุราษฎร์ธานีวันนี้เป็นคลัสเตอร์โรงพยาบาลนะคะและนครศรีธรรมราชพบเป็นคลัสเตอร์ร้านอาหาร ในส่วนของกาญจนบุรีนะคะเป็นตลาดสายหยุดปราจีนบุรีวันนี้รายงานเป็นบริษัทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็ที่แม่สอดจังหวัดตากเป็นบริษัทชิปปิ้งอันนี้ถือได้ว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่กรมควบคุมโรคนำมาสรุปวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ชัดว่าแม้ว่าเราจะย้ำเตือนในเรื่องของตลาดมาอย่างตลอดนะคะแล้วก็มีการพยายามที่จะนำมาตรการเข้าไป กำหนดมาตรฐานแต่ยังพบรายงานตลาดอยู่อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญก็คือเมื่อมีการติดเชื้อในตลาดหรือชุมชนก็มีการนำไปแพร่เชื้อในครอบครัวเพื่อนใกล้ชิดรวมทั้งสถานที่ทำงานกรมควบคุมโรควันนี้ยังรายงานในเรื่องของการสังสรรค์งานวันเกิดมีการรวมกลุ่มกันเป็นร้อยคนคือต่อให้ทุกท่านนะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดที่อาจจะไม่ได้ปรับเป็นสีแดงเข้มนะคะแต่ว่าต้อง มีความระมัดระวังสูงค่ะเพราะว่าอย่างที่เราเน้นย้ำเสมอว่ามีการเดินทางข้ามพื้นที่อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็คนที่เข้ามาร่วมงานหรือร่วมรับประทานอาหารกับท่านอยู่ในสถานที่ทำงานเดียวกันชุมชนใกล้เคียงกับท่านเนี่ยเขาอาจจะมีญาติพี่น้องที่เดินทางข้ามพื้นที่มาจากจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงสูงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนหน้านี้ เราเน้นย้ำให้ระมัดระวังสวมหน้ากากเว้นระยะห่างเมื่อออกนอกบ้านตอนนี้คงต้องเน้นย้ำค่ะว่าแม้ขณะที่อยู่ในบ้านท่านก็ต้องมีความระมัดระวังสูงด้วยโดยเฉพาะถ้ามีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่าจากการรายงานของกรมควบคุมโรคเนี่ยในงานเลี้ยงงานสังสรรค์การจัดการวันเกิดที่พบเนี่ยนะคะก็จะเห็นภาพของการรายงานว่าไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยมีการสูบบุหรี่มวนเดียวกันอันนี้ยังเป็น ข้อมูลที่เราสอบสวนโรคพบอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้มีการพูดคุยถึงแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด -19 เชิงรุกในพื้นที่กทมนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะท่านรองณัฐพงศ์นะคะรองอธิบดีกรมการแพทย์ก็ได้เรียนเสนอสถานการณ์ล่าสุดก็ยังเห็นภาพนะคะว่าพี่น้องประชาชนยังมีความต้องการเตียงสูงมากบุคลากรที่ต้องรับผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลตัวเลขเป็นพันเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ย ตลอด1สัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพบ การหารือในเรื่องของการให้ผู้ป่วยมีการแยกกักที่บ้านหรือที่เราเรียกกันว่า Home Isolation หรือการแยกกักในชุมชนที่เราเรียกว่า Community Isolation วันนี้นะคะท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์ก็สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อวานยังมีรถนำส่งผู้ป่วยระดับเขียวจากนี้เนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนค่ะว่าด้วยอัตราผู้ติดเชื้อจำนวนมากมีผู้ป่วยระดับสีเหลืองสีแดงที่มีความต้องการเตียงอย่างเร่งด่วนเป็นจำนวนมากเราขอสงวนให้เตียงเหลืองเตียงแดงเหล่านี้นะคะรองรับผู้ที่มีความรุนแรงเข้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยในระดับชุมชนก็จะมีการจัดทีมเคลื่อนที่เร็วแบบเบ็ดเสร็จนะคะเรียกว่า CCRT หรือ Comprehensive COVID Response Team ทีมนี้เนี่ยจะเป็นทีมเคลื่อนที่เร็วนะคะที่ประกอบไปด้วยมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องส่วนหนึ่งก็คือมีบุคลากรทางการแพทย์มีบุคลากรฝ่ายความมั่นคง มีบุคลากรของเขตรวมทั้งท่านผู้อำนวยการเขตทั้ง50เขตทั่วกทมแล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ การทำงานของทีมนี้เนี่ย ก็จะมีการพยายามที่จะค้นหาผู้ติดเชื้อในชุมชน เมื่อมีการค้นหาอาจจะมีการพยายามที่จะปรับวิธีการค้นหาให้สามารถที่จะครอบคลุมพี่น้องประชาชนให้เข้าถึงการตรวจหาเชื้อได้มากขึ้น เมื่อค้นพบมีการติดเชื้อก็จะให้การดูแลรักษาเบื้องต้นมีการให้ยานะคะและถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยนั้นมีความต้องการการดูแลรักษาที่อยู่ในระดับสีเขียวก็จะจัดสรรให้แยกกักที่บ้านหรือเรียกว่า Home Isolation ถ้ามีการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน ก็จะให้อยู่ในสถานที่พักคอยในชุมชนหรือเราเรียกกันว่าโรงพยาบาลสนามชุมชนหรือ Community Isolation นะคะโดยหลักการเนี่ยค่ะถ้าพบว่าเขาติดเชื้อจะต้องมีการแยกกัก ไม่มีอาการก็อยู่ใน การจัดการแบบ Home Isolation หรือจัดการให้มีการแยกกักอยู่ที่บ้านโดยทีมนี้นะคะก็จะมีการติดตามเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยแต่ถ้าสมมุติว่า ตรวจแล้วไม่พบว่ามีการติดเชื้อในเบื้องต้นก็จะแนะนำให้มีการกักกันหรือเรียกว่า Home Quarantine นะคะแล้วก็จะมีการติดตามดูแลรักษาต่อเนื่องเช่นกันหากมีอาการที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นระดับเขียวเข้มสีเหลืองนะคะซึ่งอาจจะยังไม่มีอาการแต่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวที่อาจจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการที่โรคแย่ลงก็จะมีระบบการส่งต่อประสานงานให้เขาได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยตรงนี้เน้นย้ำนะคะว่าเป็นทีมที่จะดูแลในชุมชนทั่วกทมจะมีการจัด ทีมชุดเคลื่อนที่เร็วแบบเบ็ดเสร็จที่ว่านี้นะคะ200 ทีมด้วยกันตอนนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็นทีมเคลื่อนที่เร็วแบบเบ็ดเสร็จถ้าใน ทางการแพทย์ก็จะรู้จักกันว่าเป็นการดูแลแบบ primary care นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการตรวจก็จะมีการพูดถึงด้วยว่าเพื่อให้ทีมนี้สามารถที่จะจัดการตรวจได้อย่างครอบคลุมประชาชนก็มีการพูดถึงการใช้ antigen test หรือตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนจะคุ้นกับการที่เรียกว่า rapid test ต้องขอให้ แสดงความเข้าใจนิดนึงค่ะว่าในการที่ตรวจที่เรียกว่า rapid test เนี่ยนะคะโดยปกติในโรงพยาบาลมีการใช้เฉพาะในกรณีที่มีภาวะฉุกเฉินเช่นผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุศัลยแพทย์จำเป็นต้องตรวจโควิดอย่างรีบด่วนรอนานไม่ได้ rapid test มีการใช้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยข้อจำกัดที่การตรวจลักษณะนี้เนี่ยมีความแม่นยำต่ำหรือเรียกว่า sensitivity ต่ำเนี่ยนะคะก็จึงไม่ได้มีการแนะนำให้เอามาใช้ก่อนหน้านี้แต่ในขณะที่สถานการณ์เปลี่ยนไปมีความการตรวจที่มากขึ้นการติดเชื้อแพร่กระจายอย่างรวดเร็วหากจะรอผลการติดเชื้อทีหนึ่ง1วัน2วันอาจจะทำให้การควบคุมโรคเป็นไปได้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขจึงมีการหารือกับคณะผู้เกี่ยวข้องมีการทบทวน ในการนำ Rapid Test ที่มีมาตรฐานที่ยอมรับได้มาหารือกันแล้วก็จะอนุญาตให้ประชาชนนำมาใช้ได้นะคะ อย่างไรก็ตามต้องทำความเข้าใจว่า Rapid Test ที่ว่าเนี่ยมันมีหลากหลายมากไม่ได้มีอยู่ประเภทเดียวชนิดเดียวบริษัทที่รับตรวจวิธีนี้ก็มีหลากหลายเครื่องมือที่เอามานำมาใช้ก็มีทั้งตรวจหาเชื้อหรือเรียกได้ว่าตรวจแอนติเจนซึ่งอาจจะเป็นตัวเชื้อหรือซากเชื้อหรือเป็นการตรวจแอนติบอดีที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นการตรวจภูมิคุ้มกันที่ขึ้นหรือไม่อย่างนี้นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะในวันนี้ บ่ายโมงครึ่ง ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็จะได้นำเรียนชี้แจงการหารือจากคณะที่ทำงานนะคะว่า ทิศทางนโยบายการตรวจ Rapid Test ที่กระทรวงจะประกาศมาจะเป็นอย่างไรขอให้พี่น้องประชาชนติดตามอย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะโดยหลักการ Rapid Test ที่ว่าหรือเรียกว่าเป็น Antigen Test Kit นะคะที่หลายคนเริ่มไปหาซื้อมาตรวจเนี่ยในหลักการเนี่ยนะคะถ้าเริ่มติดเชื้อหรือติดเชื้อแล้วมีเชื้อไม่มากผลตรวจอาจจะออกมาเป็นลบก็คือไม่ไวพอไม่แม่นพอที่จะตรวจหาเชื้อได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตรวจด้วยวิธีนี้แล้วหากผลที่ท่านตรวจออกมาเป็นลบขอให้อย่านิ่งนอนใจอันดับแรกเนี่ยนะคะจะต้องมีการเฝ้าระวังอาการต่ออย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในรายที่ท่านมีประวัติสัมผัสผู้ที่มีการติดเชื้อยืนยันก่อนหน้านี้ถือได้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีการสัมผัสเสี่ยงสูง high risk contact person อันนี้ท่านต้องเฝ้าระวังอาการต่อ ระหว่างที่เฝ้าระวังอาการแม้ผลเป็นลบต้องแยกกักตัวเองและทางสาธารณสุขแนะนำให้มีการตรวจซ้ำในวันที่ 5-7 ซึ่งหากท่านเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยระยะ 5-7 วันนี้เชื้อจะมีปริมาณมากขึ้นการตรวจด้วยวิธี Antigen Test Kit นี้ก็อาจจะสามารถที่จะตรวจแล้วได้ผลเป็นบวกก็คือแม่นยำนะคะ ในกลุ่มที่ตรวจตั้งแต่ครั้งแรกแล้วได้ผลเป็นบวกก็ขอให้เข้าระบบนะคะโดยติดต่อไปที่ 1330 ก็จะเข้าระบบและนำไปสู่การตรวจด้วยวิธีที่มาตรฐานเพื่อยืนยันการติดเชื้อและเพื่อให้ท่านนั้นเข้าสู่กระบวนการรักษาที่ปลอดภัยนะคะ วันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของกรณีการฉีดวัคซีนค่ะไปดูตัวเลขวัคซีนกันนิดนึงในวันที่ 11 กรกฎาคมรายงานผู้ที่ฉีดวัคซีนของประเทศไทยนะคะเพิ่มไปอีก 125,000 โดสทำให้ยอดรวมอยู่ที่ 12,569,213 โดสนะคะซึ่งจากที่ผ่านมานะคะในการกำหนดมาตรการ 2 สัปดาห์ถัดจากนี้ทางสบคก็ขอความร่วมมือให้หน่วยฉีดวัคซีนทั้งกทมและปริมณฑล เร่งระดมการฉีดในกลุ่มผู้สูงอายุและมี 7 โรคหลักที่เขาจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อและมีอาการรุนแรง อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้กทมรายงานว่ายกตัวอย่างนะคะเช่นสถานีกลางบางซื่อซึ่งก็จะจัดให้มีบุคลากรบุคคลทั่วไปเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะกทมฉีด 6,000 รายเป็นอย่างต่ำนะคะให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้มี 7 กลุ่มโรคและก็มีการรายงานว่าจะมีการเพิ่มจำนวนขึ้นให้เร็วขึ้นและขยายให้ครอบคลุมกลุ่มผู้ติดเชื้อให้มากขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ มีคำถามด้วยนะคะว่าการที่ฉีดวัคซีนครบแล้วอันนี้เราทราบกันอยู่แล้วว่าแม้จะฉีดวัคซีนครบ2โดสท่านยังอาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นผู้ติดเชื้อได้แต่ก็มีคำถามด้วยค่ะว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้หรือไม่อันนี้เนี่ยทางสาธารณสุขได้ตอบคำถามนะคะว่ายังมีความเป็นไปได้มีข้อมูลของทางสหรัฐอเมริกาที่อาจจะขออนุญาตเรียนเพื่อเปรียบเทียบค่ะอย่างเช่น ตัวเลขรายงานของ LA ก็คือ Los Angeles นะคะ มีการรายงานว่ามีประชากรฉีดวัคซีนไป 4.5 ล้านอันนี้คือครบ 2 เข็มนะคะ ใน 4.5 ล้านนี้เมื่อฉีดวัคซีนครบแล้วอัตราติดเชื้อยังมีอยู่คือคนที่ฉีดวัคซีนครบยังพบรายงานการเป็นผู้ติดเชื้อได้แต่ว่าค่อนข้างเป็นตัวเลขที่เล็กมากนะคะคือ 2,190 คนคิดเป็น 0.048% อันนี้คือผลติดเชื้อนะคะ ในจำนวนนี้มี 192 คนที่มีอาการป่วยหนักจนถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลในศัพท์เรียกว่าเป็น hospitalized นะคะคิดเป็น 0.042% ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะมีการรายงานพบคนเสียชีวิต 20 คน คิดเป็น 0.0004% ตรงนี้เป็นข้อสรุปค่ะว่า เขาใช้คำว่าวัคซีน failure ก็คือหมายความว่าแม้ฉีดวัคซีนครบ 2 โดส แต่ยังสามารถเป็นผู้ติดเชื้อ ผู้แพร่เชื้อ อาจจะมีอาการทรุดลงป่วยหนัก หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ นี่เป็นตัวเลขของอเมริกานะคะ ซึ่ง ก็ผู้เชี่ยวชาญมีการวิเคราะห์ด้วยค่ะว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงในการที่ฉีดวัคซีนครบแล้วยังอาจกลายเป็นผู้ป่วยหนักหรือเสียชีวิตได้ก็มุ่งเน้นไปที่คนไข้กลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอยู่แต่เดิมยกตัวอย่างเช่นคนไข้กลุ่มที่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะซึ่งจำเป็นต้องได้รับยากดภูมิคุ้มกันหรือว่าคนไข้ที่ต้องเรียกได้ว่าอยู่ในดงเชื้อค่ะก็คือในพื้นที่ที่คนไข้อยู่แม้ตัวเองจะฉีดวัคซีนครบ2โดสแต่มีการติดเชื้อระบาดกันอย่างรุนแรงแล้วก็ในอเมริกาในบางพื้นที่ก็จะเห็นรายงานนะคะว่าผู้คนจำนวนมากในบางเมืองก็จะไม่คือค่อนข้างจะปฏิเสธการฉีดวัคซีนหรือปฏิเสธการสวมหน้ากากอนามัยอย่างนี้เป็นต้นเขาก็รายงานนะคะว่าถ้าผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดรุนแรงโดยเฉพาะ LA เนี่ยนะคะก็มีรายงานว่า 50% ของผู้ติดเชื้อเป็นสายพันธุ์เดลต้าอันนี้ก็จะทำให้เกิดกรณีวัคซีน failure คือถึงแม้ว่ารับวัคซีนครบ2โดสและมีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ สุดท้ายนะคะวันนี้ทางจังหวัดภูเก็ตก็มีการ รายงาน ความคืบหน้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะหรือชาวต่างชาติที่มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทยที่มีความประสงค์จะเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตขอความร่วมมือให้ใช้มาตรฐานเดียวกันกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางทางเครื่องบินนะคะที่มาจากต่างประเทศ 1. จะต้องได้รับวัคซีนครบ2โดสเป็นเวลาอย่างน้อย14วัน 2นะคะต้องมีการยืนยันผลตรวจโควิดนะคะซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตก็เน้นย้ำว่าต้องเป็นวิธีการตรวจ Antigen Test RT-PCR เท่านั้นด้วยนะคะ 3. จะต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะและตลอดเวลาที่ท่านพำนักอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตจะต้องอนุญาตให้มีการติดตามการเดินทางการเคลื่อนไหวว่าไปที่ไหนอย่างไรตลอดเวลานะคะก็เป็น ข้อสรุปของที่ประชุมในวันนี้คงฝากไว้เท่านี้ค่ะ
ครับไม่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมมีอะไรจะทิ้งท้ายเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็ในช่วงนี้ มาตรการนี้เริ่มในวันนี้แต่จะต้องมีการใช้อย่างต่อเนื่องไปอีก2สัปดาห์เราคาดหวังว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือผู้เสียชีวิตน่าจะมีแนวโน้มในทางที่ลดลงแต่อย่างไรก็ตามคงขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพี่น้องประชาชนแล้วก็ขอให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทั้งบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรฝ่ายความมั่นคงที่จะพยายามบังคับให้มาตรการที่ประกาศออกมาแล้วสามารถที่จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็ขอจบไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ